ทำไมความโดดเด่นเฉพาะตัวจึงทำให้ผู้ชายหลงรักอย่างหนักนะคะ คือผู้ชายค่ะหรือว่าเราทุกคนเนี่ยเมื่อมีคู่ชีวิตเราก็อยากได้ของดี ผู้ชายก็เช่นกันค่ะ นอกจากผู้หญิงที่เขามองว่าจิตใจดี นิสัยน่ารักทำนองนี้นะคะ สิ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของผู้หญิง เขาก็อยากได้ด้วย เหมือนนักแสดง ดารานักร้อง เขาร้องเพลงเก่ง เขาเต้นเก่ง เขารำเก่ง เขาเล่นดนตรีได้ หรือเขามี inner พลังงาน ความสุขบางอย่าง นี่แหละคือเอกลักษณ์ที่ผู้ชายอยากได้ ผู้หญิงเราค่ะ สิ่งซึ่งเลอค่าและมั่นคงที่สุดของเราคือความสุขจากตัวเรา เอกลักษณ์ของเรานะคะ เมื่อเรามีเอกลักษณ์ เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ เราจะสร้างความสุขได้ด้วยตัวของเราเอง ผู้ชายเขาก็อยากได้ความสุขจากเรานั่นแหละ เราจะเป็นที่หนึ่งในใจตลอดค่ะ